เป็นไวรัลข้าวมันไก่อรรถพล ได้เป็นคิวแรกเลย
ภูมิใจ
ภูมิใจมาก เดิมขายไก่วันหนึ่งกี่โลอะบ้าง
ประมาณยี่สิบค่ะ ตอนนี้แปดสิบแล้วค่ะ
โอ้โห ยี่สิบเป็นแปดสิบสี่เท่าพี่ มี plan จะเปลี่ยนชื่อร้านตามรอยอรรถพลนะฮะ
ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วด้วยเหรอ เปลี่ยนเลยเหรอ ฉ่ำมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อทำอะไรอ่ะ
เอ้ยนั่นมันบทบอลนี่
ทำอะไรอ่ะเราเบื่อนั่งเล่นอ่ะ
เออเรากำลังนั่งหาข้าวมันไก่อยู่ครับทุกคนอยากกินล่าสุดเป็นไวรัลข้าวมันไก่อรรถพล
นี่อ่ะเจ๊จูก็มี
เจจู
ร้านข้างๆเราเนี่ย
ชี้นึกว่าตรงนี้ข้าวมันไก่ไม่ใช่เขาบอกว่าเนื้อฉ่ำมากจุยซี่สุดๆน่ากินมากแล้วที่สำคัญคือราคาถูกเออซึ่งมีคนคนหนึ่งไว้พี่
อืม
Facebook ชื่ออรรถพลเขาไปโพสต์ข้าวมันไก่ร้านร้านหนึ่งโดยที่แบบไม่ได้บอกพิกัดว่าอยู่ที่ไหนอ่ะในกลุ่มชมรมคนรักข้าวมันไก่ซึ่งบอลก็อยู่เพราะบอลชอบกินคือร้านจริงๆอ่ะเขาชื่อข้าวมันไก่ตลาดซุ้มวัดรังสิตนะเกดนะใช่
เอ้า
ใช่
ไหมคือคนนี้ไปแล้วน้องเกดนะฮะทีมงานเป็นไงตอนนั้นไปคนเยอะไหม
คนเยอะมาก
จริงเหรอ
เยอะตั้งแต่ร้านเปิดเลยค่ะ
หรอเปิดกี่โมงร้านอ่ะ
ใช่ สี่โมง
สี่โมงเย็นล่าสุดพี่โทรไปเว้ยแบบบอกว่าจะขอไปทำคอนเทนต์ใช่ป่ะเขาบอกว่าต้องรับบัตรคิวแล้วนะรู้ยัง
อืมยัง
ถ้าไม่รับบัตรคิวหรือไม่ได้แบบไม่ได้ไปเอาคิวก่อนอ่ะก็คือ สองสาม ชั่วโมงหมดแล้วนะตอนเนี้ยไป
บายบายบายเจอกัน
ปิดคอมไปขอบคุณมากครับน้องเกดเดี๋ยวพี่จะตามไปกินนะโอเค
ถ้าไม่จุ้ยเนี่ยน้องเกด
ตบเลยนะ ล้อเล่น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 เราไม่ก้าวร้าวกับผู้หญิงนี่เราเราไม่ก้าวร้าวกับผู้หญิงนี่ไปบอล วันถึงร้านข้าวมันไก่แล้วครับทุกคนบัตรคิววันเนี้ยรับจริงๆตอนสี่โมงเย็นคือเขาจะแจกสี่โมงเย็นแต่สำหรับคนที่สั่งกลับบ้านอ่ะสามารถมาสั่งมาจดออเดอร์เนี่ยเออได้ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปแล้วก็มารับออเดอร์ตอนสี่โมงเย็นแต่สำหรับคนที่นั่งกินที่ร้านก็คือต้องรับบัตรคิวแบบนี้ป้ายบัตรคิวเขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะชื่อเป็นข้าวมันไก่เนื้อฉ่ำตามรอยอรรถพลซึ่งใบเนี้ยจะเป็นของเราแน่นอนเพราะว่าเราอ่ะจะไปกินข้าวรอแถวนี้อ่า
กินกาแฟกินกาแฟ
กินกาแฟเหรอ
เอาเอามีข้าวแล้วมื้อเย็นอ่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่มื้อกลางวันเรายังไม่ได้กินไงพี่บอล
ไม่เป็นไรเก็บท้องไว้ก่อน
หิวอ่ะ
อยากเก็บไว้ก่อน
โอเคครับเจอกันอีกทีสี่โมงเย็น ระหว่างรอถึงสี่โมงนะฮะเราก็มาอยู่ตรงตลาดสัมมากรนะฮะมาหาของกินเอาเวลา สั่งอาหารตามสั่งได้
นี่ครับคะน้าหมูกรอบส่วนอันนี้
แหนมหมูกรอบ
แหนมหมูกรอบสีสันน่ากิน
ดูดิน่ากินมากดูดิโห ดูดูดิ
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยื
อ ม
อะไรขนาดนั้นน่ะ
One hour later.
สี่โมงแล้วครับทุกคนเราไปยื่นบัตรคิวที่หนึ่งกันครับ
เดี๋ยวลูกค้าเก็บบัตรคิวไว้ก่อนนะคะ
อ้าว
เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟไปที่โต๊ะ
อ๋อเสิร์ฟเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเดินมารับค่ะ เดี๋ยวทางเราบริการเสิร์ฟ
อ๋อคือตามที่สั่งไว้
ใช่ค่ะ
โอเค เขาบอกว่าไปรอที่โต๊ะได้เลยเดี๋ยวเขาเอาไปเสิร์ฟเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคิวหนึ่งครับก็แค่โชว์ให้เขาดูเฉยๆคือขายไม่ทันนะทุกคนมีสองตู้สองเขียงเลย
เออ
เคยเห็นไหมที่ไหนมีอย่างนี้มั้ยไม่เคยปกติมีแบบด้านเดียวขายออกข้างหน้า
ไม่มี เออ
สวัสดีครับอันนี้ทำทำอะไรฮะอกไก่ฮะ
ที่สั่งไว้ไง
เป็นไงบ้างครับหลังจากคุณอรรถพลมากินขายดีไหมฮะ
ดีค่ะ ดีเท่าตัว
ขาย ดีเท่าตัวนี่เขาบอก
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลยอืมแต่ว่าเราได้เปลี่ยนสูตรอะไรไหมฮะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเอาเป็นสูตรเดิมปกติอันนั้นพิเศษอะฮะกี่บาทครับอันนั้น
ค่ะ ถ้าพิเศษผสมนี่หกสิบบาท
หกสิบบาทได้เยอะมากเลยนะ
ก็เขาบอกว่าอร่อยและถูก
พี่บอล อร่อยและและราคาดีใช่ไหมอืมแล้วดูความฉ่ำดิไก่ฉ่ำจัดเขาบอกไก่ฉ่ำฉ่ำไม่ฉ่ำเดี๋ยวรู้เลยนะ
เออ เดี๋ยวคอยเลย
อืมเดี๋ยวรู้เลยแล้วหลังจากแบบที่คุณอรรถพลมาเนี่ยครับตามป้ายนี้เลยมี plan จะเปลี่ยนชื่อร้านเป็นข้าวมันไก่เนื้อฉ่ำตามรอยอรรถพลไหมฮะมีเหรอฮะ
ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วด้วยเหรอเปลี่ยนเลยเหรอฮะ
ยังไม่ได้ขึ้น
อ้าว
เปลี่ยนจริงไอแชมป์แชมป์ข้าวมันไก่ตลาดซุ้มนี่ไม่เอาละ
เอาแบบเหมือนเดิมแต่ว่าทำโปสเตอร์มาแล้ว
เอาเหมือนเดิมแต่ว่าอรรถพลใหญ่กว่า
นะ
คนคน
<laughs> ก็คือตามนี้เลยป่ะฮะตามนี้เลยต้องขอบคุณเรียกว่าพี่อรรถพลด้วยเนอะใช่ไหม
คนได้ search เจอ
ใช่ค่ะ
เดิมขายไก่วันหนึ่งกี่โลอะถามลูกสาวบ้าง
ประมาณยี่สิบค่ะ
ยี่สิบแล้วคุณอรรถพลมาฮะ
ค่ะ ตอนนี้แปดสิบแล้วค่ะ
โอ้โหยี่สิบเป็นแปดสิบสี่เท่าพี่
เออ
สี่เท่าตัวหิวมากไปเริ่มกินกันเลยครับทุกคนน่ากินมากข้าวมันไก่ตามรอยอรรถพลนะฮะนี่ของบอลนะครับสั่งมาเป็นข้าวมันไก่เนื้ออกไม่หนังแล้วก็ใส่ไก่ทอดพิเศษอันนี้หกสิบบาทส่วนของพี่บอลนะครับเป็นเนื้อน่องหนังพิเศษห้าสิบบาทนี่ส่วนของพี่ทิงเป็น
เป็นเนื้อน่องธรรมดาแต่ธรรมดาก็เยอะแล้วนะ
เนื้อน่องธรรมดาธรรมดาสี่สิบบาท
ใช่นี่สี่สิบบาท
ใช่ป่ะ เออคนไทยส่วนมากชอบกินเนื้อน่องไหม
ใช่เพราะว่ามันฉ่ำ
ใช่ไหม เออสมัยก่อนบอลก็กินแต่ว่าพอแบบเริ่มออกกำลังกายอะไรพวกนี้แล้วเราติดไปแล้วแบบชอบความแบบแห้งๆของไก่เหมือนกันเออมาเราเริ่มกินเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะละอืมน้ำจิ้มเขาดูแบบดูดีนะพี่ทิง
ๆต้องราดเยอะๆเพราะอกไก่มันแห้ง
อืม ข้าวดีมากข้าวนุ่มแล้วก็ร่วนๆเป็นเม็ดๆด้วยอ่ะมันออกแนวข้าวมันไก่ไหหลำหน่อยๆแต่เมื่อกี้ไปถามมาเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาทำ
มึงไป
เหรอ
ป้ายเรียบร้อยแล้วนะข้าวมันไก่ตามรอยอรรถพลน่ะ
คุณอรรถพลเขาจะมาอีกไหมนะ
เคยถามไปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เอาคิวเขาบอกว่ามีย่องย่องมาแต่ไม่ได้กินไปเช็คเรตติ้ง
แวะแวะ จุยจริงไหมจุยซี่จริงไหม
อืม
บอลไม่รู้
จานไหนก็ได้
เฮ้ยนิดหน่อยทำไมอ่ะพี่บอลโหขอยืมขอกินหน่อยมาบอลลองกินเนื้อน่องก็ได้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อนึกว่าจะตัดให้
อ้าว ดูไม่มีน้ำใจเลย
ไม่เป็นไรมา เนื้อน่องครับ อืม
ตุยปะ
ฉ่ำมากมันจะออกแนวแบบข้าวมันไก่ไทยๆหน่อยไหมใช่ไหมอืมอร่อยแล้วก็คุ้มราคามากแล้วน้ำจิ้มคือทีเด็ดเลยน้ำจิ้มแบบแบบหอมหอมขิงเลยอ่ะขิงเหมือนเขาแบบไม่ได้สับหยาบๆอ่ะสับละเอียดปั่นแล้วก็รวมกับพริกรสชาติกลมกล่อมพอดีมากอร่อย
อืมใช่ อร่อยนะ
อืมน้ำซุปก็หวานติดหวานหวานปลายๆนิดนึงอืมเคยกินข้าวมันไก่แล้วเป็นแบบน้ำซุปไอ้นี่ไหมน้ำซุปต้มยำเคยกินไหม
อืม เคยกิน
เออบอลชอบนะ นี่ใส่เป็นซีอิ๊วหวานดำ ชิมไก่ทอดบ้างสั่งมาคนเดียวเหงาเหงา
แล้ววันนี้ไม่ใส่น้ำจิ้มไก่เหรอ
ชอบซีอิ๊วจัง ไก่ทอดดีมากทุกคน ใส่น้ำจิ้มหวานก็คือ
Perfect
perfect อร่อยอร่อยอร่อยตามรอยคุณอรรถพลจริงๆ เข้าใจละทำไมแบบยอดกระโดดไกลถึงสี่เท่าขนาดนี้กินไม่พูดเลยคนนี้ คือให้เยอะมากจริงๆอ่ะดูดิขอขอนับชิ้นไก่ได้ปะที่กินไปแล้วประมาณห้านะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ด
คร่าวๆข้างละประมาณสิบห้าชิ้นชิ้นสับนะไม่เคยมีที่ไหนให้เยอะขนาดนี้นะ
เมื่อกี้เขาอัดข้าวใส่ถ้วยอ่ะกำลังจะถามเลยว่าแบบอัดข้าวแน่นอย่างนี้ตลอดเลยไหมเขาพูดมาเองเลยข้าวแน่นทุกถ้วยครับ
ข้าวแน่นทุกกล่องค่ะ
โอ้ยังจะพูดเลยว่าข้าวแบบอัด อัดแน่นมากแล้วดูเวลาเขาหั่นไก่อ่ะเขาปิดข้าวมิดนะ
สี่สิบบาท เยอะนะ อิ่มแล้วอะ
ยังไม่อิ่มหกสิบบาท เดี๋ยว พักโฆษณาสักครู่ให้พี่บอลไปชิมก่อนฮะ
อันนี้แบบพิเศษเนื้อน่อง
ไม่ใส่น้ำจิ้มอะไรเลยเหรอ
เขากินแรกเขาต้องชิมแบบได้รสชาติไก่กับข้าวก่อน
อุ้ยอันนั้นคุณอรรถพลรีวิวอันนี้คุณอะไรฮะ
เราต้องแบบ อนุภาพครับ
อนุภาพ
อนุภาพรีวิว
โอเค
อืม
เป็นไง
เป็นไง
เข้าใจละคำว่าไก่ไก่เขาจุยอะจุยจริงๆ
ใช่ใช่
อืม มีร้านเด็ดกว่านี้ไหม บอกต่อทางลูกเพจได้หรือว่าไปพิมพ์ในชมรมคนรักข้าวมันไก่ก็ได้นะ
เดี๋ยวคุณอนุภาพรีวิว
อ่า อ่าโอเค
จำไม่ได้ไม่รู้ชื่ออะ
มันอร่อยยังไงฮะ
เรื่องไง
คนละสไตล์กัน
เออมันคนละแบบอ่ะ
ถึงบอกว่าอันนี้เขาแบบไทยๆหน่อย แต่อันที่ไปกินอ่ะ
มันแบบจีน
จีนๆใช่ไหหลำอ่ะ
ใคร
แต่อันนี้อันนี้บอกเลยนะ ไม่ใช่แค่ไก่นะที่เด็ดน้ำจิ้ม เด็ด น้ำจิ้มเด็ดจริงร้านเนี้ย
ไว้เดี๋ยวเราไปรีวิวอีกร้านหนึ่งดีไหมทำแบบรวมรวมร้านข้าวมันไก่อะไรอย่างงี้
อืม
ได้
จำชื่อร้านไม่ได้แต่เดี๋ยวพาไป
อ่ะ
ข้าวมันไก่ไหหลำราชวินิตบางแก้ว
นี
นี่
่
เราก็ต้องเคยกิน
กินกับมึงอ่ะพี่
โดยรวมนะฮะก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยไหมไม่รู้แต่หมดจานจ้ะ
อร่อย อร่อย หมดจานภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับวันว่าส่วนตัวรู้สึกว่าไก่เขาอะอร่อย ทั้งไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มอร่อยหมดเลย ข้าวก็อร่อยเป็นเม็ดๆแต่ว่าวันว่าถ้าเค็มอีกนิดนึงอ่ะน่าจะดี ส่วนน้ำจิ้มนี่ทีเด็ดเลย ดีมาก
จริงน้ำจิ้มดีจริง
แจ่มมาก ใครนะฮะที่อยากตามรอยข้าวมันไก่อรรถพลมาฮะสามารถปัก Google Map มาได้เลยที่ข้าวมันไก่ตลาดซุ้มวัดรังสิตใช่ ถูกปะ
เพราะเนี่ยคือประตูวัดรังสิต
เออ ใช่ อยู่แถวแถวเมืองเอกอ่ะ
อ่าใช่
เออโอเค search มาเจอเลย Google Map แล้วก็แนะนำให้มาแบบก่อนสี่โมงนิดนึงจะได้แบบไม่ต้องรอนานฮะ หรือว่าใครที่แบบอยากสั่งกลับบ้านอ่ะ ก็มาจดคิวไว้บ่ายสองแล้วสี่โมงค่อยกลับมารับก็ได้ เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่สี่โมงจนของหมดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ แล้วเราจะไปรีวิวข้าวมันไก่ร้านไหน หรือว่ามีร้านไหนเด็ดๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้ฮะ เดี๋ยวเราตามไปครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย